มาเอาแล้วนะ เริ่มกันเลย โอเคครับ ทุกคนสวัสดีครับ อยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับทุกคนก็นะฮะหลังจากที่ผมทำคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ ในเรื่องของการใช้ Wager Token นะครับ หรือก็คือเหรียญอันนี้นะครับ ในหน้าของ Odin Cup ใช่ไหมนี่เราเข้ามา Odin Cup ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้อ่าเดี๋ยวรอมันแป๊บนึงนี่นะครับ กดรับรางวัลการแข่งนะครับ นี่ใช่ไหมเราก็จะได้เหรียญพวกนี้มานะเป็นเหรียญสีทองทองพวกนี้นะครับ แล้วก็เพชรอีกจำนวนมหาศาลเลย ซึ่งที่มันเฟี้ยวก็คือว่ามันเป็น Daily Quest นะครับเพื่อนๆ เท่ากับว่าผมไม่รู้ว่าระยะเวลามันถึงไหนนะ ระยะเวลามันจะถึงวันไหนผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเราจะได้ทุกวันนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยวันละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เพชรนะ ในหน้านี้และ Event Quest พวกนี้อีกนะครับนะ ก็ช่องละ สี่ร้อย ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ Daily นะ แต่อันเนี้ยเป็น Daily Quest นะครับ เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาก็ทำ quest พวกนี้เพื่อนๆก็จะได้สำหรับเพื่อนๆที่ล็อกอินทันเมื่อคืนนะครับ หลังจากที่ผมทำ quest ไปก็ ใครที่ยังไม่ได้ปิดเครื่องนอนตั้งแต่เมื่อวานนะก็จะได้รับก่อนชาวบ้านเขาหนึ่งวันนะ ก็แบบว่าเต็มเปมไปเลยนะฮะ แล้วก็เหรียญพวกนี้นะครับนะ ทีนี้เนี่ยก็นอกจากที่มันจะรับได้ทุกวันแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดเข้ามา แล้วมาดูกันว่าไอเหรียญตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้นะครับ มันทำได้สองอย่างนะครับ ก็คือทางเดิมพันนะครับนะ เดิมพันทีมพวกนี้นะครับ ทีมเหล่านี้นะครับที่เข้าไปร่วมแข่งขันกันนะครับว่าอ่ะนี่ใช่ไหมเราผมมีอยู่สองร้อยผมจะใส่ทีมนี้ผมกดไปผมก็กดเดิมพันประมาณนี้นะครับนะ แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ ผมอยากจะบอกว่านี่เป็นโอกาสเติบโตที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่ระบบนะครับได้ประทานนะครับ ใช้คำว่าประทานมาให้เราเลยนะครับนะในการใช้เหรียญ Wager Token นะครับ เพื่อนๆเข้าไปตรงคำว่าแลกครับนะหน้านี้เนี่ยก็คือจะใช้เหรียญ Wager Token แลกทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ แล้วมันดียังไง มันต้องดีมากๆแน่ๆครับ เพื่อนๆดูกล่องนี้นะครับ ผมแลกไปแล้วสองอัน นี่คือขนนกขาวนะครับที่ต้องใช้แมวซื้อเท่านั้นนะครับ มันมันไม่มีขายนะครับเพื่อนๆ เป็นเพชรหรือเป็นอะไรนะ เพื่อนๆไปที่เอ่อ Nameberry Shop นะครับ แล้วก็ไอเทมใช้งานอ่าโทษทีเดี๋ยวก่อนนะ ไอเทมเติบโต นี่นะครับเพื่อนๆ มันจะอันละหนึ่งร้อยแมวเลยนะ ใช่ไหมเนี่ยหนึ่งร้อยแมวนะครับ แล้วระบบเนี่ยมันทำให้เราแลกได้ทุกวันนะครับนะ วันละมันมีจำนวน ยี่สิบ กล่องแหละ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ เอ่ออ่า อันไหนไปหายไปไหนแล้วอะ Union Fitter อ๋อ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง โอเค Betting Shop นะครับนะ คือ เพื่อนๆจะแบ่งเหรียญไว้ส่วนหนึ่งไว้แทงเดิมพันทีมที่ชอบก็ได้นะครับ แล้วก็เหลือไว้บ้างนะครับ อย่าไปแทงหมด แล้วก็มาซื้อขนนกขาวนะครับ ถ้าไม่ใช้ขนนกขาวก็เป็นขนนกอันนี้ก็ได้ แต่ว่าขนนกอันเนี้ยนะครับ มันสามารถรีหาจากร้านค้าสุ่มรายวันได้อยู่แล้ว สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่ามันไม่มีช่วงเวลาไหนแล้วนะครับ ที่จะทำให้เรามาซื้อขนนกอันนี้ได้แบบนี้ฟรีๆนะครับ แล้วก็อันนี้น่าสนใจอีกอันนึงก็คือไอเทมพวกนี้เอาไว้เปิดรูปปั้นแดงนะครับ มันก็อันละเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ก็เรียกว่าสายฟรีเนี่ย หรือสายเติมน้อยเหนื่อยแน่นอนนะครับ ถ้าจะค่อยๆเก็บอันนี้ไปเรื่อยๆ ในช่วงเวลาอื่นๆที่ระบบไม่ได้มีอันนี้มาให้แลกนะครับ โอเคมา เราไปที่ขนนกกันก่อนนะครับ ผมแลกไปละสองอัน เพื่อที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปที่ฟีเจอร์นะครับ นี่นะครับ ผมใส่ช่องนี้ไป คือตอนนี้ผมมีอยู่สองแถวนะครับ ที่ใส่ขนนกขาวนะครับ ในส่วนป้องกันนะครับ เพราะว่าตอนที่เซิร์ฟเวอร์มันเอ๋อใช่ไหม แล้วมันก็แจก เขาก็แจกเหรียญแมวให้เรา สองร้อย สองรอบ ผมก็ไปซื้อนี่มาหมดเลยนะครับ ทั้งหมด สี่ร้อย แมวนะ และอันนี้นะครับ เป็นเมื่อเช้านี้เลยล่าสุด ผมก็มีอยู่ประมาณ สี่ร้อย แปดร้อย สิ แล้วผมก็ไปซื้อมาอย่างละอัน อ่า เดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ยังไม่รู้คุณสมบัติของขนนกอันนี้หรืออะไรประมาณนี้ ตอนแรกนะครับ ผมใส่เป็นอันนี้นี่เห็นไหมสังเกตว่ามันขั้นเก้าเลยนะ อันนี้อีก อันนี้ก็ขั้นสี่นะครับ นะ อ่ะ หายไปไหนอะ ไม่ใส่ละ อันนี้ขั้นเจ็ด ขั้นเจ็ด โทษทีครับเพื่อนๆ โอเค แล้วตอนแรกผมใส่เป็นอย่างนี้นะครับ นะ แล้วผมจะซื้อขนนกขาวมาแล้ว ผมจะถอดอันนี้ออก พอถอดออกค่าพลังผมลดไปหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ แล้วถ้าผมใส่ขนนกขาวกลับคืน อันไหนก็ได้นะครับ ใส่ไปเลย ผมได้พลังมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ อันนี้ขั้นนี้ขั้นหกใช่ไหม ถอดออกนะครับ พลังร้อยหายไปหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ แล้วก็มาใส่ขนนกขาวที่ซื้อมา พลังขึ้นมาสองร้อยสี่สิบสามนะครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆคิดดูว่าถ้าเพื่อนๆใส่ในช่องป้องกันทุกช่องนะครับ พลังเพื่อนๆจะพุ่งมหาศาลแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยนะครับ ที่เติมเงินแล้วก็เอาไปลงกับอย่างอื่น ไม่ได้มาลงในส่วนของขนนกนะ ก็เรียกว่าเพื่อนๆนะครับ แบ่งเหรียญไว้อย่าไปใช้หมดนะครับนะ แล้วก็รูปปั้นนะครับ มาที่รูปปั้นนะครับ พวกข้างบนเนี้ยเราสามารถเปิดได้ง่ายๆ เพราะว่ามันสามารถมีของให้เราซื้อนะครับ ด้วยร้านค้าเพชรอยู่แล้วหรืออะไรพวกนั้น แต่ว่าช่องวาเคลลี่ตั้งแต่มิสลงมาเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้ตราสัญลักษณ์พิเศษนะครับ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยต้องใช้ที่เป็นธนูใช่ไหมอ่า รูปร่างเป็นธนูทั้งหมด เก้า อัน แล้วเราจะหาจากไหนนะครับ ดูในตัวก่อนละกัน อ่า ดูในตัวก่อน อันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ส่วนของ stat นะครับ เพื่อนๆกดไปที่ stat นะ โอเค ผมมีกล่องอยู่ทั้งหมด กล่องนี้ใช่ไหมอ่าใช่ กล่องนี้ใช่ไหมใช่ ผมมีอยู่ทั้งหมด สี่ กล่อง ผมน่าจะได้มาจากการลงกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจำไม่ได้ ถ้ากดรายละเอียดไอเทมเนี่ยก็จะเป็นของที่เราตามหานั่นแหละนะครับ ก็คือไอธนูนะครับ หรืออันอื่นๆนะ โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่เติม เราจะหาจากไหน เพราะว่ากล่องพวกนี้มันได้จากการประมูลเท่านั้นนะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมต้องประมูลเอาแมวไปประมูลมานะครับ หรือไม่ก็รอเก็บจากกิจกรรม ซึ่งไม่รู้ว่า คือตั้งแต่ผมเล่นวอดก้ามาเนี่ย ผมเพิ่งได้สี่กล่องนะครับนะ เพราะงั้นนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้มีโอกาสแล้วนะครับ ที่ระบบเขาทำเข้ามาให้เรานะ เอื้อสำหรับสายฟรีสายเติมน้อย หรือจริงๆก็ทุกสายนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าคุณจะสายหนึ่งสายสามสายสี่ แต่ว่าสายฟรีได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญเอามาแลกกล่องนี้ แล้วเราใช้ทั้งหมด ช่องแรกอะนะครับ ใช้ทั้งหมด เก้า กล่องนะครับ เพื่อนๆ คิดว่ากี่ปีเราจะเก็บได้ ถ้าไม่ได้กิจกรรมนี้นะ นอกจากนั้นก็มีเป็นของอื่นๆทั่วไปที่เราสามารถหาได้ในเซิร์ฟนะครับ ถ้าเงินเราเหลือหรือว่าเราไปแทงแล้วเข้าขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็แบ่งเหรียญนะครับนะ มาซื้อของกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะครับนะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะเติบโตได้ดีมากๆ แล้วเราก็กอบโกยได้มากๆเลย เพราะนอกจากจะแจกรายวันแล้วนะครับ ก็คือหาได้จากการเดิมพันด้วยก็เรา มันเป็นอันนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วกันนะว่าเพื่อนๆจะไปจิ้มฝั่งไหน ผมจะไม่แนะนำในส่วนนี้แล้วกันนะครับ โอเค แต่ที่รู้ๆก็คือว่าทุกวันนะครับ วันละ หนึ่งพัน เหรียญแน่นอนนะ เพื่อนๆก็แบ่งไปซื้อขนนกวันละ สี่ร้อย หกร้อย ก็แล้วแต่ หรือจะทุ่มหมดเลย ใช้ แปดร้อย แทง สองร้อย ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ้อ อีกเรื่องนึง มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่ว่ายังไม่มีในตอนนี้นะ กดไปที่คะแนนนะครับ แล้วเราก็ไปที่ ที่ ที่อ่าน เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่นะครับ Dimension Shop นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรม ห้า วี เอส ห้า นะครับ เราก็จะได้ไอ้เจ้าก้อนอย่างนี้มา เรียกว่า Mark of Poet อะไรสักอย่างนี้นะครับ ก็มาเป็นแลกของนะ ที่น่าสนใจก็คือกล่องนี้นะครับ เลือกหนึ่งในสามนะครับ เราสามารถเลือกเฮดได้หนึ่งชิ้น ไม่รู้ว่ามันจะสุ่มเฮดอะไรเข้ามาให้เราเลือกนะครับ เอาไว้เดี๋ยวรอกิจกรรมนี้เข้ามาแล้วก็เก็บได้ครบเนี่ย เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับนะ ก็มีในส่วนนี้ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นหน้าของ Betting Shop นี่นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆขนนกขาวนะครับ ดีมากๆนะ โอเค และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดนะครับ นั่นก็คือนะฮะ เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะ นั่นก็คือนี่นะครับเพื่อนๆ ข้างๆพาร์ทข้างๆไกลนะครับ Sky City นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ โอเค อันเนี้ยผมลองกดเข้าไปดูแล้วนะครับ เพื่อเป็นการเทสดวงตัวเองนะ ปรากฏว่า เน่านะฮะ <laughs> ไม่ได้เลยเลย นี่นะครับก็จะเป็นการขุดไปตามชั้นต่างๆนะครับนะตามนี้ ซึ่งรางวัลใหญ่สุดตอนนี้นะครับของมันก็คือนี่ครับเพื่อนๆไปดูชั้นที่หนึ่งร้อยนะ ก็จะเป็นชุดแฟชั่นนั่นเองนะครับสุพีมเหมียวนะ เวลาใส่ก็ น่าจะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าน่ารักน่าชังนะครับ เป็นแมวเหมียวนะครับ โอเค แล้ววิธีเล่นกิจกรรมนี้สายฟรีทำได้ไหมสายฟรีนะครับ ก็สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ แม้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆ ไปที่เราต้องใช้จอบอันนี้ในการขุดใช่ไหมโอเค เรากดไปที่จอบนะครับ กดบวก นะครับ กดไปเลย นี่นะครับ มาหน้านี้นะ มันอยู่ในหน้า Special Offer นะครับ เพื่อนๆ สามารถเอาเพชรมาซื้อจอบได้นะครับ ซึ่งจำกัดการซื้อที่ แปดสิบ อัน คิดเป็นเงินก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน แมวนะครับอ่านี่ สี่พัน แมว เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษ สี่พัน เพชรนะครับ เพื่อนๆ หรือเพื่อนๆ จะมาซื้อกล่องนี้นะครับ ซึ่งมันจะสุ่มนะฮะ ของที่อยู่ในกล่องนี้ที่เอาไว้เปิดนะครับ กล่องละ สามร้อย จำกัดการซื้อ สิบ ครั้งก็อีก สามพัน เพชร ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าผมจะไม่เอาเงินมาลงกับตรงนี้นะครับ ไม่หมายถึงเอาเพชรนะมาลงกับตรงนี้ ผมจะเอาไป เรียกว่าอะไรเดียเอาเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ เพราะว่าน่าจะทำให้ผมเก่งได้มากกว่านี้นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเสี่ยงดวง อยากจะขุด อยากจะจัดนะครับ ก็จัดไปได้เลยนะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยก็ไม่น่าจะหลุดเกินชั้น ห้าสิบ หรอกมั้งนะครับ ประมาณนั้นจากประสบการณ์ที่เคยเล่นมานะครับ มาดูของรางวัลกันนี่ถ้าชั้น ห้าสิบ จะเลือกสัตว์แดงได้หนึ่งตัวใช่ไหมชั้น สิบ ไปถึงชั้น สิบ ได้ตั๋วสุ่มสัตว์ ชั้น ยี่สิบ ได้ตั๋ว rare card ใช่ไหม rare card กี่อันไม่รู้นะฮะ ชั้น สามสิบ ก็จะได้อ๋อแค่ชั้น สามสิบ ก็ได้สัตว์แดงแล้วหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ สี่สิบ ได้แฟชั่นอ่าห้าสิบ ก็ได้สัตว์แดงหนึ่งตัว หกสิบ ได้อะไร หกสิบ ได้หมวกแมวนะครับ ได้ hood แมวนะ โอเค ก็เป็นอย่างนี้ก็น่ารักดีนะครับ โอเค แล้วนะครับ นอกจากการขุดตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆ นะ เพื่อนๆดูทางทางขวามือนะครับ Blessing Reward นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ ทุกคนไปกดเลยนะครับ นะ ทุกคนนะครับที่ทะลุผ่านไปชั้นสูงๆแล้วจะขึ้นชื่ออย่างของผมเนี่ยนะครับ ชั้น สี่สิบ คือสูงสุดตอนนี้ใช่ไหมก็คือเออเออนะครับ เราไปกดตรงนี้นะครับ อันนี้ผมกดไปแล้วนะเพื่อนๆ กดตรงนี้นะครับ กดไปเลยเนี่ยไม่มีใครนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีอย่างนี้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ เราจะได้เพชรนะฮะหนึ่งร้อยด้วยนะนะครับ นี่ อันนี้ผมกดไปแล้วผมก็ได้เพชรเพิ่มมา สองร้อย เม็ดก็เหมือนเป็นการแบบว่ากดไลค์นะครับให้ให้คนที่ไปถึงจุดสูงสุดนั่นเองนะครับนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีใครกดไปถึงชั้นร้อยนะครับ เราก็ค่อยกลับมาดูแล้วมากดไลค์ตรงนี้เราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมไปกับเขาด้วย ซึ่งช่วงนี้สายฟรียิ้มหนักๆเลยนะฮะโอเค ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ลองเข้ามากดดูเข้ามาเล่นดูกันได้นะครับ แล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของแต่ละคนเลยนะครับโอเค ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย คนละ ก็อยากให้ถึง หนึ่งพัน ไวๆนะครับนะ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนกัน แล้วเราก็จะเจอกันไปอีกยาวนานไม่ว่าเกมนี้หรือเกมไหนนะครับ ผมจะอยู่ไปอย่างนี้แหละนะครับ โอเค แล้วก็คลิปนี้น้องวัดก้านะครับ ฝาก ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนด้วย พูดผิดพูดถูกแล้ว โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีครับ